ฮะวันนี้จะมาเล่นเซิร์ฟกันนะครับ เซิร์ฟ garam
คือส่วนใหญ่เนี่ยบางทีคนเรามักจะมองความสำเร็จที่เอ๊ะแบบคนที่อยู่เบื้องหน้า
นี่ฮะ garam dot ddn dot net นะฮะ
ทำให้เราเองก็มาถึงวันนี้ได้
IP เซิร์ฟจะอยู่ใต้คลิปนะฮะ
เราที่สุดประทับใจ
เล่นเลย
แต่ว่าอีกเรื่องหนึ่งสิคะ
แป๊บฮะ
สวนลุมพินีค่ะสำหรับคู่นี้นะคะคือเกมจบแต่เหมือน
อ๋อ คนเต็มนะฮะ
ว่าเป็นควันหลงที่ยังกรุ่นอยู่นะคะหลังจากจบเกมยูโรปายูโรปาลีกเมื่อคืนนี้ค่ะสำหรับแฟนบอลของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนยูนะคะเรียกว่าหลังจบเกมเนี่ยมีการปะทะกันนะคะหมัดต่อหมัดเลยทีเดียวค่ะ
ก็เล่นไม่ได้นะฮะ
ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูล
ย้ายไป Hypixel ได้ไหมฮะ
ตลอดกาลค่ะ
ของ ของครับ
ฉากตีกันหลังจบเกมยูโรปาลีกรอบ สิบหก ทีมนัดที่สองนะคะที่ทีมปีศาจแดงเปิดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ด
นี่ฮะยังเล่นได้
เสมอหงส์แดงไปหนึ่งต่อหนึ่งนะคะซึ่งก็ทำให้ลิเวอร์พูลค่ะผ่านเข้ารอบแปดทีมด้วยสกอร์รวมสาม
นี่ฮะ Build Battle อ่านผิดขออภัยด้วยนะฮะ
อาจจะถูกฟีฟ่าลงโทษค่ะเนื่องจากว่า ไม่สามารถควบคุมแฟนบอลได้นั่นเองนะคะซึ่งรายงานก็ระบุว่าแฟนบอลของทั้งสองทีมได้มีการเปิดฉากตะลุมบอลและแลกหมัดกันบริเวณอัฒจันทร์ทางตะวันออกของสนามค่ะนอกจากนั้นนะคะก็ยังมีการขว้างเก้าอี้ของสนามใส่กันด้วยทำให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะต้องรีบเข้ามาระงับเหตุการณ์อย่างเร็วที่สุดค่ะ ก็มีการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกนะคะว่าได้มีการจับกุมแฟนบอลสามคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะแต่ยังไม่มีรายงานผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะคะ
ออกแล้วนะมีคนออก ดูนะ แปดคนแล้ว
คาดว่าแฟนบอลทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็เปิดฉากมีเรื่องกันจากกรณีที่แฟนบอลของแมนยูไนเต็ดค่ะได้ร้องเพลงล้อเลียนลิเวอร์พูลนะคะเกี่ยวกับเหตุการณ์โศกนาฏกรรมที่ฮิลส์โบโรซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เกมแรก
สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก
และก็ยังมีการร้องเพลงล้อเลียนต่อเนื่องในเกมนี้ค่ะก็ทำให้บรรดาเดอะค็อปนะคะ
สิบเอ็ดวิสิบวิเก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่
คือจริงๆเนี่ย
สาม สอง
ในเรื่องของการอดีตกันไม่ใช่แค่
หนึ่ง ศูนย์ไป
สามเท่านั้นนะคะแต่มันมี
ไม่รู้จักนะฮะ ขอพิมพ์ไปดูกัน
สองทีมเนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่คือเมืองแมนเชสเตอร์เนี่ยเป็นเมืองผลิตสินค้าส่วนทางเมืองทางลิเวอร์พูลเองเนี่ยทางเมอร์ซี่ไซด์ฝั่งเมอร์ซี่ไซด์เป็นเมืองท่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นมาแต่ไหนแต่ไรอ่า
แต่ว่าประเด็นที่มาพูดถึงใน
แป๊บฮะ
<coughs> สองเกมรอบเดียวจริงๆแล้วเอ่อไม่ใช่ฝ่ายเดียวเพราะว่าทางฝ่ายลิเวอร์พูลมีตอบโต้ไปคือแต่ละทีมมันต่างก็มีโศกนาฏกรรมของตัวเองที่
ค่ะ
ที่
จริงๆก็ไม่มีใครอยากพูด
ตอนนี้มากันฝ่ายลิเวอร์พูลก็ไปเล่นงาน แฟนแมนยูเรื่องโศกนาฏกรรมที่มิวนิกเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่
อ๋อ แปลว่าอะไรเนี่ยแหละฮะเป็นรูปเมื่อกี้นะฮะ
โลก ว่าสื่อสมัยนี้เนี่ยทำให้ทุกอย่างเข้าถึงกันได้หมด
ครับ
อ่าเพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกใจค่ะ
แป๊บนึงนะฮะ
จากยูฟ่า
อาจจะสร้างไม่เหมือน เหมือนก็ขออภัยด้วยนะ
สำหรับแฟนบอลนะคะนะมีน้ำใจนักกีฬาในการดูบอลดีกว่านะคะจะได้ไม่เกิดเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ขึ้นเราก็เป็นคนที่รักในสโมสรที่เราเชียร์เหมือนกันไม่ได้มีเจตนาจะมาทำร้ายกันเนาะอ่ะมาที่ข่าวสุ ท้ายค่ะ พรุ่งนี้รบกวนประชาชนชาวไทยอาจจะต้องตื่นเช้านิดนึง เรียกว่าต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ค่ะ เพราะว่าวันพรุ่งนี้แล้วค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะเขามีการประกาศขายตั๋วนะคะเอ่อเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องค่ะระหว่างทีมไทยของเรานะคะที่จะเจอกับเกาหลีใต้ค่ะ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะคะประกาศขายบัตรชมเกมฟุตบอลนัดอุ่นเครื่องระหว่างทีมชาติไทยพบกับทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ สิบเก้ามีนาคม
ใช่แบบนี้หรือเปล่าฮะ
หรือว่าวันพรุ่งนี้ค่ะ เดิมทีนะคะไทยทิคเก็ตเมเจอร์ก็มีการกำหนดขายตั๋วเกมดังกล่าวนะคะในวันที่
อ๋อขึ้นไปข้างบน
สิบหก มีนาคม ก่อนที่ล่าสุดค่ะจะมีการประกาศเลื่อนวันจำหน่ายมาเป็นวันพรุ่งนี้นะคะ โดยจะเปิดจำหน่ายตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ส่วนบัตรนะคะก็ยังยึดราคาเดิมค่ะ คือ สองร้อย บาท สี่ร้อย บาท และ หกร้อย บาทค่ะ
ไม่เหมือนนะเนี่ย
สำหรับทีมชาติไทยนะคะจะอุ่นเครื่องกับทีมชาติเกาหลีใต้วันที่ ยี่สิบหกมีนาคม
มีเสียงก็ขออภัยด้วยนะฮะ
ที่ธรรมศาสตร์ตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าหนึ่งท่านสามารถซื้อได้สี่ใบ
ใช่
คือหลายคนเป็นกระแสสองด้านในเรื่องราคาของบัตร กระแสหนึ่งบอกว่าบัตรราคาแพงไปหรือเปล่า ส่วนอีกฝั่งหนึ่งบอกว่ามันมีมุมมองที่น่าสนใจนะ เพราะว่าอย่าลืมว่ารายชื่อนักเตะเกาหลีใต้ที่มาอุ่นเครื่องบ้านเราเนี่ย คือถ้า
เดี๋ยวคลิปหน้า
ต้องคงออกค่า
ผมจะมา
ถูกต้องค่ะแล้วนักเตะ
เล่นเซิร์ฟ garam นะฮะ
เป็นเกาหลีใต้
เดี๋ยวใต้คลิปจะลง ip garam
กระแสอุ่นเครื่องรอบนี้นี่จะ
และก็
กับความต้องการ
hypixe นะฮะ
ทีมชาติไทยในช่วงของการเล่นฟุตบอลโลกรอบ
หรือว่าจะไม่ได้เล่นกันนะ
ค่ะเพราะว่าเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาเป็น top
นี่นะฮะไม่สวย
เอเชียนะคะ แล้วเป็นทีมที่แข็งแกร่งประมาณเลย
ก็
ใช่ค่ะการอุ่นเครื่องเขาก็ทำให้เราได้พัฒนาด้วยสำคัญกำลังของแฟนๆฟุตบอลชาวไทย
เวลามันช้าใช่ไหมฮะ ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะ